ด้วยสถานการณ์น้ำมันแพงในยุคปัจจุบันทำให้ระบบการขนส่งทางบกหรือโลจิสติกส์หยุดชะลอตัวเกิดความเสียหายเป็นวงกว้าง ดังนั้นบริษัทเชิดชัยมอเตอร์เซลจำกัดจึงมีแนวคิดที่จะพัฒนาการให้รถโดยสารขนส่งที่ใช้พลังงานเชื้อเพลิงเปลี่ยนมาเป็นการใช้พลังงานไฟฟ้าหรือพลังงานทางเลือก ดร.อัศนีเชิดชัยผู้เป็นหัวเรือใหญ่ในการหารือและร่วมทุนกับบริษัทบ้านปูและบริษัทดูราพาวเวอร์จำกัดสร้างโรงงานผลิตแบตเตอรี่เพื่อใช้กับบริษัทขนส่งในอนาคต บริษัท บีซีดี เอนเนอร์ยี่ จำกัดได้ดำเนินการก่อสร้างขึ้นที่จังหวัดนครราชสีมาเพื่อรองรับการเติบโตในภาคอุตสาหกรรมเศรษฐกิจสังคมและการสร้างรายได้ให้กับประชาชนและประเทศชาติ และในอนาคตไม่ว่าสถานการณ์โลกจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใดก็ตามภาคการขนส่งทางบกหรือโลจิสติกส์ภายใต้พลังงานไฟฟ้าหรือพลังงานสะอาดนี้จะสามารถยืนอยู่ได้ด้วยความมั่นคงและยั่งยืนตลอดไป